Good morning.
Good morning, teacher.
How are you today?
I am happy. สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนอ่าวันนี้ คุณครูมีภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรอยู่บนจอคะ
ตัวเลข
ตัวเลข วันนี้คุณครูนันมีเกมถ่ายภาพปริศนา ให้เด็กๆมาทาย อยากเล่นไหมคะ
อยากเล่น
แต่เราจะต้องทายตัวเลขที่เราอยากจะเปิดเป็นภาษาเราจะมาเริ่มนะ เป็นภาษาอังกฤษก่อนอ่ะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
นาริน stand up ค่ะ เออ มาเลือกเลยค่ะ แล้วบอกหันไปบอกเพื่อนว่าหนูจะเลือกเลขอะไรหันไปบอกเพื่อนหนูเลือกเลขอะไรคะ
two สอง
อ่ะพูดตามเพื่อนค่ะ
two สอง
อ่ะน้องซัน stand up
เอ้ย
น้องซันหันหน้าไปหาเพื่อนน้องซันจะเลือกเลขอะไรลูก nine น้องซันอ่ะน้องต้นกล้ายกมือก่อนต้นกล้าจะเลือกเลขอะไรลูก seven อ่ะต้นกล้ามิดฟิวมิดฟิวจะเลือกเลขอะไรลูกเลขอ่ะเรียกมาเนมจะเลือกเลขอะไรคะเลขอะไรคะเลขสามภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรลูกเอาพูดตามเพื่อนอ่ะยกมือน้องพิมอ่ะ stand up stand up น้องพิมจะเลือกเลขอะไรลูก eight eight ภาษาอังกฤษ eight อ่ะภาษาไทยยกมือภูผาอ่ะ sit down stand up stand up ภูผาจะเลือกเลขอะไรลูก five เพื่อนเลือกเลข number five number five นี่แปลว่า number five แปลว่าอ่ะไปติ๊กเลยลูกเรียนเราเป็นยังไง มีมีหลุมน้ำมีน้ำขังอยู่เปียกชื้นใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่มาพร้อมกับฝน
No.
ยุงห้องเรามีไหมคะ
มี
มีเยอะไหมลูก
เยอะ
เยอะมาก ยุงอ่ะมีเยอะมากเลย
มีน่าจะ
มันจะชอบมาตอนฝนตกเยอะๆใช่ไหม
ได้
แล้วมันจะอยู่ตามตรงไหนลูก
น้ำ
ตามที่มีน้ำแล้วตรงห้องเรามันจะอยู่ตรงตรงไหนลูก มันมีอยู่ตรง
น้องน้ำ
ห้องน้ำมีอยู่ตรงห้องน้ำตรงที่นอนเรามีไหม มี มันจะอยู่ตามซอกตามหลืบตรงที่มืดๆมันชอบมาก ทำไมถึงต้องเรียนเรื่องยุงเพราะอะไรช่วงนี้
ฝนตก
เรามียุง อะไร
มีแอ่งน้ำ
อ่ะมีแอ่งน้ำอยู่
ปลา
เพราะยุงมันกัดเราใช่ไหมลูก
ใช่อากาศหนาวเย็นหยองไหมคะ
อ่ะใครมีคำถามอยากรู้เกี่ยวกับยุงอ่ะต้นกล้าต้นกล้าอยากรู้อะไรลูก
มาจากไหน
ต้นกล้าอยากรู้ว่ายุงมาจาก ไหนไหนใครมีคำถามอีกอ่ะน้องพิมพ์น้องพิมพ์มีคำถามอะไรคะ ยุงมีบ้านไหม อ่ะยุงมีบ้านหรือเปล่าวันนี้มี คำถามให้เด็กๆชวนคิด อยู่สองคำถามเพราะว่าเด็กๆตั้งคำถามขึ้นมาสองคำถามหนึ่งยุงมาจากไหนอ่ะพูดตามคุณครูยุงมาจากไหน
ยุงมาจากไหน
คำถามที่สองยุงมีบ้านหรือเปล่า
ยุงมีบ้านหรือเปล่า
ส่วนคำถามที่สามจะให้เด็กๆไปถามผู้ปกครอง เราจะมีวิธีการอย่างไร ไม่ให้ยุงกัดเราคำถามที่หนึ่งคำถามที่หนึ่งคืออะไรยุงมาจากไหน
ยุงมาจากไหน
ยุงมีบ้านหรือเปล่า
ยุงมีบ้านหรือเปล่า
เราจะมีวิธีการอย่างไร
เราจะมีการที่อย่างไร
ไม่ให้ยุงกัด
ไม่ให้ยุงกัด
อ่ะวันนี้คุณครูนันมีวิทยากรพิเศษ มาให้ความรู้เกี่ยวกับ ยุง
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมี เนื้อหาที่หนูอยากรู้นะคะหนูอยากรู้ใช่ไหมคะว่ายุงมาจากไหน อยากอยากรู้ใช่ไหมคะว่ามาจากไหนเป็นยังไง เห็นแล้วใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะยุง เห็นตัวจริงมาหรือยัง มันเคยกัดหนูใช่ไหมคะตัวใหญ่เลยมันจะมีสองเพศคือเพศตัวผู้และตัวเมีย นะคะส่วนวงจรชีวิตของมันก็คือ ตัวผู้และตัวเมียชอบกัด เด็กรู้ไหมคะ
ตัวเมีย
อ่าตัวเมียนะคะตัวเมียชอบกัดกัดแล้วมันก็จะดูดเราอะไรคะ อ่าเลือดนะคะพอมัน เออกินอิ่มแล้วทีนี้ได้ประมาณกี่วัน ได้ประมาณกี่วันคะ ได้ประมาณหนึ่งถึงสองวัน ดูดเลือดจากเราไปเนี่ยจากพวกหนูไปเนี่ยประมาณสองวันทีนี้เขาก็จะไปไข่เคยเห็นไข่ยุงไหมคะ เคยเห็นไข่มีลักษณะแบบไหนไข่ยุง อ่ายาวๆเรียวๆเรามองเห็นด้วยตาเปล่าไหมคะเห็นไหมคะอ่าเราจะไปดูที่ไหนที่บ้านของมันบ้านของมันอยู่ไหนลูก อ่าในน้ำที่เป็นที่แฉะๆสกปรกสกปรกใช่ไหมคะนั่นแหละมันก็จะไปไข่ตรงนั้นอ่าเมื่อไข่เสร็จแล้วนะประมาณ กี่วันนะคะสองวันนะคะอันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งนะคะเป็นไข่ขั้นที่สองก็จะออกมาเป็นตัวโม่งพวกนี้จะอยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบวัน นานหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นตัวโม่ง เด็กๆคงเคยเห็นนั่นแหละบ้านเราเรียกว่าอะไรนะลูกน้ำลูกน้ำยุงลายที่แม่งองแงนะคะนั่นแหละเคยเห็นไหมคะลูกน้ำสังเกตดูนะคะประมาณเจ็ดถึงสิบวันก็จะเป็นตัวโม่งมีขนขนเริ่มต้นจากอะไรคะ เริ่มต้นจากยุงใช่ไหมคะยุง ยุงไปทำอะไรคะ
ดูดเลือด
อ่าดูดเลือดนะดูดเลือดพอดูดเสร็จแล้วกี่วัน กี่วันคะ
สองวัน
หืม มันดูดเลือดของเราเข้าไปเคยโดนยุงกัดไหมคะ
เอ
หืม
เอ
เคยเราจะทำยังไงยุงถึงจะไม่มี ทำยังไงคะ
เอาไม้ตียุง
อ่าอันแรกเลยคือไม้ตียุงช็อต ใช่ไหมคะหรืออย่าไปอยู่ตรงที่มันมุมอับใช่ไหมคะ เนี่ยเวลาไปนั่งก็นั่งตรงที่มีพัดลม
น้องไม่ใจเที่ย
เออ
มาดูเลย
อ่านั่งใกล้ๆพัดลมนะคะมันก็จะไม่กัดเรา นะคะ อันนี้คุณครูมีการบ้านจะให้พวกหนูไป การบ้านไปสำรวจ ไปสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงหรือบ้านของยุง เด็กๆคิดว่ามันจะอยู่ที่ไหนคะคุณครูพูดไปแล้วในน้ำใช่ไหมคะที่ฝาตู้กับข้าวหรือในโอ่งนะคุณถ้าให้โอ่งน้ำมันจะเอาหัวไปจุ่มแล้วมันจะอันตรายนะ ต้องไป พาคุณพ่อคุณแม่เดินไปชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วถ้าเข้าไปในห้องน้ำบางทีไปก้มดูแล้วหัวจะทิ่มอยู่ในในโอ่งเออนะคะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบ้านของตัวเองนั่นแหละในห้องน้ำนะคะหาตู้กับข้าวในกระโหลกอะไรอยู่ข้างนอกที่มีน้ำขังนะคะไปสำรวจแล้วพรุ่งนี้มาบอกคุณครูนะคะ
ให้ไปสำรวจบ้านยุงว่าบ้านของยุงน่ะอยู่ที่ไหนบ้างของบ้านเรา แล้ว ให้ผู้ปกครองพาไปสำรวจนะคะแล้วพรุ่งนี้มาบอกคุณครูด้วยว่าเด็กๆเจอบ้านยุงอยู่ที่ไหน วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูวิทยากรคุณครูนางค่ะหัวหน้าบอกทำความเคารพคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่เขาเลย ใส่ค่ะ หรือว่าเพื่อนมัน
เพื่อนมันนอนหลับเหรอลูก อ๋อ ไหนถึงไหนแล้วไหน มันตัวยังไงลูกมันเป็นยังไง แก้วหนูมันมีอะไรบ้างมีกี่ตัวเยอะไหม
สามตัว
มีสามตัว ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่ะลูกน้ำมันมีลักษณะยังไงคะ
ตัวเล็ก มีน้ำ มีตา
Good morning.
ไม่
How are you today? Okay, very well.
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรลูก
เรียนรู้
เรื่องยุง เรื่องเราได้เรียนรู้เรื่องยุงกับใคร อ่ากับคุณครูนางวิทยากรพิเศษของเราครูให้การบ้านเด็กๆไปถามคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆเจอแหล่งเพาะพันธุ์ยุงที่บ้านไหม บ้านของยุงอ่ะ เจอบ้านยุงที่บ้านตัวเองไหมลูก
เจอ
มันอยู่ที่ไหน
ว่า
อยู่บ้านบ้านหนูที่ไหนคะ มันจะชอบอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่น้ำ
ถ้าอยู่ที่น้ำน้องตองน้องตองเจอยุงอยู่ที่ไหนคะ อยู่หลังบ้าน หลังบ้านมันมีอะไรคะ มีน้ำมีน้ำอยู่ท่ออ่ะต้นกล้าเจอยุงลูกน้ำยุงลายอยู่ที่ไหนลูกลูกน้ำอะไรนะคะ อยู่นา พี่ฟิวพี่ฟิวเจอยุงอยู่ไหนคะ
ว่า
อยู่บ้าน มันอยู่ส่วนไหนของบ้านนะคะ อยู่ไหนนะลูก อยู่ในแอ่งน้ำโอ่งน้ำอ่า นี่แหละยุงมันชอบอยู่ในน้ำเวลาฝนตกหรือ มันมีน้ำขังอยู่เป็นน้ำนิ่งๆไม่ไหล มันน้ำตก อ้าวในโอ่งในโอ่งมันไหลออกจากโอ่งไหมลูกมันไม่ไหลเพราะว่ามันเป็นโอ่งที่ปิดไว้แล้ว ยุงก็เลยไปไข่ใส่ในโอ่ง ไข่ใส่ในโอ่งมันก็จะฟักตัว กลายเป็นลูกน้ำที่เราทำอะไรเมื่อวานเราสังเกตอะไรลูก ถ้าสังเกตลูกน้ำลูกน้ำเป็นยังไงคะเมื่อวาน ตัวเล็กๆเรามองเห็นด้วยตาเปล่าไหมลูกมองเห็นแล้วคุณครูนั้นให้ใช้อะไรสังเกตอีกลูกแว่นขยายในการสังเกตตัวมันเล็กหรือตัวมันใหญ่ขึ้น เราใช้แว่นขยายตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมเราก็สังเกตคุณครูจะให้ฟังเสียงภาษาอังกฤษจะเหมือนที่เราออกเสียงไหม มาออกเสียงตาม
Egg. Egg.
แปลว่าอะไรคะ ไข่ยุง
Larva.
เรา
Larva.
ลูกน้ำ
Pupa. Pupa. Pupa.
แปลว่าอะไรตัวโม่ง
Mosquito. Mosquito.
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรลูก โอเคเก่งมากนี้คุณครูนันจะพาเด็กๆออกไปสำรวจ เอามาดูทางนี้ลูกมาดูทางนี้ ดูซิมีไหมแถวนั้นหรอไปเดินไปดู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 มีน้ำไหม อันนี้อะไรเด็ก อ่ะมีถ่ายเพื่อนค่ะ อ่าไหนมีไหม ตรงไหนลูกตรงไหน ไหนดูซิมันมีอะไร แอ่งน้ำอ๋อมันมียุงไหม มียุงไหมเราเราจะทำยังไง เราจะทำยังไง เราจะทำยังไงคะให้ยุงไม่เกิด เราจะเทเออเททิ้งต้นกล้าบอกว่าเททิ้ง เอาคว่ำลงทีนี้คว่ำลงเออเอาไป ตรงไหนลูก ไหนมันมีเหรอ ไหนดูสิ
มันไม่หนัก
ไม่มันอ่ะทำยังไงเอายุงยุงเอาเททิ้งทำยังไงเท อ่ะ เอาเททิ้งเลยเททิ้ง เออคว่ำไว้โอเคไป เออ หามีไหมมีไหม อ่ะทำยังไงไหนไหนดูซิมียุงไหม ยุงเยอะไหมลูก
ไม่หนักนะครับ
อ่ะเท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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คว่ำเลยลูกคว่ำเลย
พี่แดงน้ำ
โอเคเอาไปเลย
ไปไปไป ลูกขับมา
โอเค มาเด็กๆได้ไปสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแล้วใช่ไหมคะ เจอไหมลูก
เจอ
มันอยู่ที่ไหนบ้าง
ไอ้นะ
อ่ามากี้บอกว่าอยู่ในกระมังมากี้เจออยู่ในกระมัง อ่ะต้นกล้าบอกว่าเจออยู่ในถังน้ำ เจออยู่ไหนอีกคะ อ่าน้องตองบอกว่าเจออยู่ฝาฝาถังขยะ เพราะว่าอะไรช่วงเมื่อกี้เมื่อวานฝนฝนเป็นยังไงฝนตก สองสามวันมานี้ฝนตกทำให้น้ำเป็นยังไงคะ น้ำเป็นยังไง ช่วงสองสามวันมานี้ฝนตกทำให้น้ำเป็นยังไงคะ ขังขังเป็นแอ่งน้ำขังไว้ตรงภาชนะที่มัน เปิดไว้มันหงายไว้ ไม่ได้คว่ำกระมังน้ำฝนก็ตกลงมามันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงชั้นดีเลย อ่าหลังจากที่เด็กๆไปสำรวจมาแล้วเด็กๆได้ทำอะไรกับมันลูก อ่าน้องพิมไปคว่ำกระมังลงคว่ำถังลงเพราะว่ามันจะได้เป็นยังไงน้ำจะได้ยังไง ไม่ขัง อ่าหลังจากที่ไปสังเกตมาแล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆบันทึก ผลการสังเกตว่าเด็กๆเจอยุงที่ไหนบ้างให้วาดรูป ภาชนะที่เราเจอหรือตัวลูกน้ำยุงลายหรือตัวยุงให้เราวาดว่าเราเจอที่ไหนแล้วให้ตัวแทนออกมานำเสนอ กับเพื่อนๆ
ซื้อน้ำหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่ะวันนี้เราก็มาสืบเนื่องจากวันที่สามแล้วที่เราเรียนเรื่องยุงต่อเนื่องกันเลยว่าคุณครูให้การบ้านไปกับเด็กๆแล้วว่าให้ไปถามผู้ปกครอง ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะป้องกันยุง อ่าเราต้องทำยังไงให้ยุงไม่กัดเราคะ
ยากันยุง
อ่ะมากกี้บอกว่ายากันยุงอ่ะมากกี้บอกว่ายากันยุงและ
ไม้ตียุง
อ่ะน้องเนมบอกว่าใช้ไม้ตียุง
บอกว่าเอาไม่ตะกี้
อ่ะเป็นกล่าวว่าสเปรย์ฆ่ายุงเลย อะไรอีก
ปวดข้างไม่ดี
อะไรล่ะที่ใช้ฆ่ายุง
ปวดข้างไม่ดี
แล้วที่เรา อ๋อมากกี้บอกว่าใช้พัดลมไล่ยุงเลยค่ะยุงจะได้ไม่กัดเรา
ใช่ ใช่ไหม
อ่ะต้นกล้าบอกว่าทายากันยุงครับทายากันยุงยากันยุงมันมีส่วนผสมของทั้งแบบธรรมชาติ พวกสมุนไพร เคยได้กลิ่นไหมลูกใครเคยทายากันยุงอ่ะคุณครูนันก็เคยทามันจะมีทั้งกลิ่นตะไคร้กลิ่นดอกไม้ เป็นทั้งครีมแล้วก็สเปรย์ฉีดไหนใครเคยเห็นอ๋อคุณครูนันก็
ดอกไม้มันนะบัว
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะทาเป็นไม่ให้ยุงกัดเรา ใช้อะไรตียุงคะ
ไม้ตียุง
ใช้ไม้ตียุง
ยายุงครับ
อ่ะเรามาว่าจุดยากันยุงใครเคยจุดยากันยุง ที่บ้านใครจุดยากันยุงลูก
เทน้ำทิ้ง
อ่ะเทน้ำทิ้งออก
บอกว่า
เพราะว่า ยุงมันจะไม่มีบ้านอยู่เลยใช่ไหมคะถ้าเราเทน้ำทิ้ง
ผมเห็นทั้งหมดตรงนั้นบอกเมื่อไหร่ครับ
อ๋อทำความสะอาดห้องทุกวันอ่ะห้องเราเป็นยังไงลูก ไม่สะอาดเราต้องทำยังไงช่วยกัน อ่ากวาดห้องช่วยกันเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบฟ้าบ้านไงลูก อ่ะให้คุณหมออยู่ที่อนามัยมาพ่นยาฆ่ายุงใช่ไหมแต่เด็กๆจะอยู่ในห้องไหมคะไม่เวลาพ่นยาฆ่ายุงมันจะปิดห้องทุก ทุกอย่างเลยปิดทั้งประตูแล้วก็ปิดทั้งหน้าต่างให้มิดชิดไม่ให้ยุงออกเราจะฆ่ายุงเราจะพ่นยากันยุง
เปิดพัดลมไล่ยุงค่ะ
เออเปิดพัดลมไล่ยุง
เดี๋ยวลมมาแล้วจับควมเร็วๆ เออให้มันตายแล้วเออเออ เอาหัวผมไปทำไป โอเค
อันนี้คือกยสิบห้าค่ะมันเป็นที่ยากันยุงมันไว้ทาตัวค่ะ ทาขาค่ะ
ช่วยกันนะโชว์ โชว์ใส่กล้องเด้ พูดด้วย เอาอ้วน
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นที่เป็น
ย่าหรือไม่อาย
ที่เป็นที่จุดยากันยุงค่ะไม่ให้
จะกด เหมือนไล่ยุง
ไล่ยุงค่ะ
เอออย่างนั้นแหละ
ไหนดูซิอยู่ที่ไหนครับ
นี่
ไหนตัวมัน สีอะไรตัวสีอะไร
ตัวสีดำ
อ๋อนั่นเหรอ